เรามากินก๋วยจั๊บน้ำใสกันจ้า เป็นก๋วยจั๊บบ้านๆ จ้าเพื่อนๆ ไม่มีหมูกรอบ มีแต่หมูสามชั้นต้มจ้า เดี๋ยวมาตักเส้นใส่กันเลยดีกว่า เส้นก๋วยจั๊บ นี่ตักใส่เลยจ้าเพื่อนๆ เป็นก๋วยจั๊บง่ายๆ จ้าเพื่อนๆ เจ๊เต่าใส่แค่ ใส่เต้าหู้ หมูสามชั้น แล้วก็กระดูกหมูจ้า ต้มน้ำซุปหวานๆ รากผักชี <laughs> ลงไป นี่จ้ะ นี่มีกระดูกหมูด้วยจ้ะเพื่อนๆ ใส่กระดูกหมูด้วย ต้มเอาความหวานของน้ำซุป ก๋วยจั๊บบ้านๆ จริงๆ เลยจ้ะเพื่อนๆ นี่ <laughs> นี่จ้ะ ผักชีไม่มี ใส่แต่ต้นหอมจ้า นี่มีไข่ยางมะตูมด้วยจ้าเพื่อนๆ นี่ ไข่ ดูไข่สองฟองเลยจ้า นี่ นี่จ้ะ น่ากินอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมเจียวหน่อยจ้า ใส่ตรงนี้แล้วกัน ใส่เยอะๆ จะได้หอมๆ ใส่พริกไปสักหนึ่งช้อนจ้า นี่ แล้วก็น้ำส้มเราใส่อย่างนี้เลยจ้าเพื่อนๆ นี่ แล้วก็น้ำปลาสักหน่อย นี่จ้าเพื่อนๆ มาจ้า กินก๋วยจั๊บน้ำใสกันจ้า